มื้อนี้ยายขำอยากอ่อมหอยพี่น้อง ไปเก็บหอยมา สิมาต่อยก้นหอย วิธีต่อย วิธีต่อยก้นหอยแต่โบราณ แต่ว่าสมัยใหม่บ่รู้ว่าเขาเจ้าต่อยแนวใดพี่น้อง คันผู้ใดมีวิธีดีดีบอกยายขำแหน่เด้อ ยายขำนั่นเอาพร้าต่อยเอา แต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเอิ้นว่าต่อยก้นหอยเนาะ คุมื้อนี้จักเขาเจ้าเฮ็ดแนวใด บ่รู้จัก ยายขำก็เฮ็ดแต่แนวนี้ล่ะพี่น้อง อยากยามใดก็เฮ็ดแนวนี้เอานั่นนะ บ่รู้จักว่าวิธีใหม่เขาเจ้าเฮ็ดแนวใด ถ้าผู้ใดมีวิธีดีดีบอกข้อยแหน่เด้อ วิ วิธีนี้มัน มันช้า เพราะว่าข้อยนั่นเฮ็ดเป็นแต่แนวนี้ หมู่เขาเจ้าอาจสิมีวิธี วิธีดีดีไวไวกว่านี้ อันนี้ข้อยเฮ็ดแบบโบราณ ถ้าหมู่เจ้ามีวิธีดีก็บอกข้อยแหน่ แนะนำข้อยแหน่พี่น้อง บักหอยมีแต่หน่วยใหญ่ใหญ่ หอยขม มันกำลังเข้าไง ข้อยไปจกเอาพี่น้อง บ่แม่นบักหอย อั่น บ่แม่นบักหอยงุมเดะ บักหอยมันกำลังเข้าไง คิด คิดอยากอ่อม คิดอยากอ่อมหอยไปหาหอยกันนะว่าซั้น พอดีได้อีหลีได้พออ่อมนี่ล่ะพี่น้อง ข้อยออกมานาผู้เดียว มื้อนี้หลาน หลานอยู่บ้าน ข้อยก็เลยได้โอกาสไปหาหอย ได้พอดีได้อ่อมอยู่ดอก คืออ่อมแลงอยู่ ได้หลายเติบอยู่ สิได้วางถ้วยอยู่ดอกพี่น้อง ต่อยก้นแล้วสิได้เป็นถ้วยอยู่ นี่ล่ะวิธีข้อยเฮ็ดพี่น้องเอ้ย มื้อแลงข้อยสิไปอ่อมแซ่บแซ่บ มาเด้อผู้ใดอยาก ผู้ใดอยากอ่อมหอย กินนำยายขำเด้อพี่น้องเอ้ย แต่เก่าก็อ่อมใส่ผักอีเลิศเนาะ อ่อมหอย พ่อแม่พาเฮ็ด อื้อ